ไปดิไปไหม
ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ในรอบกี่ปีนะนี้เราจะ
รอบกี่ปี
นั่งรถไฟโอ้เกือบ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่ ตั้งแต่ยังไม่มีลูก
แต่ท้อยเตเนาะ
อืมยังไม่มีลูกจนท้อง
แต่ยังมีลูกว่าสั่น
แดดร้อน
สถานีรถไฟจังหวัดสระแก้วพี่น้อง สมัยแต่ก่อนเป็นลุงกันนี่แหล้วเขากรุงเทพก็นั่งรถไฟ ค่าบริการ40 บาทลงหัวลำโพง อีกสถานีหนึ่งที่ขึ้นประจำกันอยู่ศาลาลำดวน ศาลาลำดวน ชมบรรยากาศบรรยากาศนี้บรรยากาศข้างทางดีนะเนาะ หน้านี้ก็จะมีเขาทำนาทำอะไรถ้าไปแถวไอ้เข้าทางแปดริ้วอะ เลยปราจีนไป มีนาปงนาปัง โอ้ตั้งแต่ฉันเป็นวัยรุ่นแต่เป็นเด็กน้อยเอาง่ายๆไป40-50 ปีเกิดมาก็เจอเลย สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟที่ห้านั้นยังไม่ออก ก็เปิดประตูแล้วแบบ
ใคร
มันเนมจะยางเข้ามา
เนียมใคร
ที่ผมสั้นเดะที่นางกินก๋วยเตี๋ยว
เหรอเนียมทำไม
มองเธอเดินเข้ามามันก็มองอีกฉันก็เลยเปิดรถก็ ไปมองหน้า มันไม่เห็นคิดเธอมาคนเดียว
คิดว่าฉันมาคนเดียว
ไปแล้วปะ
ไปแล้ว
ไม่ผมสั้นมากเลย
นี่ไง
นี่แหละ
แต่ฉันขึ้นครั้งแรกตอนอายุเลยอายุ13ตอนนี้49 50แล้ว ขึ้นรถไฟครั้งแรกไปลงหัวลำโพง
ตอนนั้นฉันเสียเท่าไหร่วะ กี่บาท
40
40ใช่ไหม
เออ40 บาท ตอนนี้ก็น่าจะ ราคาเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้เห็นคนรีวิวนะคนลาวเขาก็นั่งรถไฟมาต่อพาสปอร์ต เขาว่ามัน
สบาย สบายกว่า
ไม่อันตรายเท่ารถตู้รถตู้มันคว่ำบ่อยในช่วงนี้ แต่รถตู้มันไปเร็วมาเร็ว บางคนเขาแบบถ้าหยุดงานวันหนึ่งก็พอดีอ่ะ มีคนเขา
เดี๋ยวนี้มีเลนสวนใช่ไหมมีเลนสวน4เลนแต่ก่อนมีแค่ 2เลน
แต่ก่อนมีแค่2 เลนตรงนั้นก็เป็นป่าแล้วก็เป็นไม้เนาะเป็นไม้ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
นี่ทำใหม่หมดแล้ว
ไม่ได้เป็นปูนแบบนี้นะตอนที่เรานั่งนะ
เป็นหมอนไม้เดี๋ยวนี้เป็นหมอนคอนกรีต
แล้วก็ลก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  ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า เป็นป่ารก
เฮ้ยไปยืนตรงนี้ ถ่ายรูปให้
สถานีต่อไป
สถานีต่อไป
วัฒนา
วัฒนานคร
วัฒนากับบ้านแก้ง แล้วไม่ต้องศาลาลำดวนสิ
สามดวนเขายุบแล้ว
อ๋อ
ยุบก็คือว่ารถยังจอดอยู่ จะไม่มีแบบนี้
ไม่มีขายตั๋วแบบ
แต่มันแกล้งยังมีขายตั๋ว ถ้าสารามดวนไม่ยุบมันก็จะมีที่ลงนู่น แต่คนก็ลงได้ปกติ นี่แหละสถานีรถไฟ จังหวัดสระแก้ว 5:55รถไฟมา ตอนนี้
18
18ได้อีก30กว่านาที ครึ่งชั่วโมง นะชมบรรยากาศรอบ
ว่าง ว่าง
ๆว่าง วันนี้ขากลับ หาคอนเทนต์อย่างเดียว ไม่ได้ลงคลิป2 วันแล้วไปลงช่องนี้หน่อย
เอาไปนะ
นี่ยังเหมือนเดิม สระแก้ว
มันบ่มีหรือว่าบ่ได้ มึงล้างหน้า โอ้ล้างหน้า
ปางสีดา สักกอกทมละลุ ปางสีดา แหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวรอรถไฟมาพี่น้อง เราจะรอรถไฟมาเราจะถ่ายรถไฟ จบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องโอเค เดี๋ยวเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง คลิปรถไฟมาโอ้ ต้นนี้เป็นดอก ภูมิใจที่ท่านเป็นผู้ว่าการรถไฟ สุดยอดผู้ว่าการรถไฟ โอเค ปิดคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรถไฟมาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ส.ครัชซิ่ง channel จวด